พร้อมกันครับ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนตเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต รัตนตเยปมาเทนะ นวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต รัตนตเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต อุปาสกมามะพันเต
อายาปันยิ้มเด็ก ค่ายขบวนในพวกคุณมาศาสตร์ มาตั้งแต่วัน ตกในเด้อหลวงพ่อ ทั้งหลาย
นะก่อนที่จะ เข้าสู่ พิธีการ จะได้ประกอบพิธี นะเบื้องต้นนิมนต์ท่าน นะพระครูโพธิวรธรรมคุณ เจ้าคณะตำบลท่าพระเขตสองเจ้าวาดวัดโพสี ได้เข้าถวายสักการะ ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองรูป